สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 เพชรบุรี จัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันพ่อแห่งชาติค่ะ เวลา 8:30 น.วันที่ 2 ธันวาคม 2564 นายภัคพัฒน์ ทรงวัฒนายุทธ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอชะอำ เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม โดยมีนายพิชัย วัชระวงศ์ไพบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี นำหัวหน้าส่วนข้าราชการพนักงาน และส่วนที่เกี่ยวข้องจิตอาสา 904 จำนวนกว่า 100 คน เข้าร่วมกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดปลูกต้นไม้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคมของทุกปี ณ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี